ต่อ อี พี สองกันอาจารย์นะครับไม้สอง ให้กินน้ำกันเช้าครับพักให้กินน้ำ นะครับ โอ้ค่อนบนนี่บ่ บ่ม่วนเนาะครับเนาะ เพราะว่า มันเข้าแบบ จั่งใดอะมันบ่รู้สึกตัวมันบ่ได้มาคู่มาเล่นเสียงกัน เห็นมาสองสามไม้ มีแต่ดิ่งมาเลย ผมใส่ต้นบ่ใหญ่นะครับมันเลยบ่ได้เข้ารวมต้นนะเลยบ่ได้คู่บ่ได้เหี่ยวผมใส่ต้นอะล่างเตี้ยๆไม่เซาผมก็แค่ เนี่ยครับ น่าจะ มาครั้งแรกมันเจอเพิ่นว่าเจ็ดเมตรห้าสิบครับ แต่มองที่ ใส่ได้อีหลีมันก็เสียไปสองท่อน นะครับ มันห้าหกเมตรอะประมาณหกเมตร นะครับมันบ่ได้สูง มันก็เลยบ่ได้ สู้กันมันนะครับ ตั้งกล้องเท่าไหร่ครับตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาแต่ตอนสิเอาคือ ขึ้นจากดิน ก็แม่นๆมับโลดนะครับ โอ้ อะเดี๋ยวลุ้นกันไม้สองนะครับเนาะให้กินน้ำกันจะข้าวครับหม้อน้ำไปกินกัน แต่บ่ได้เอาเขามาให้เพิ่นได้ครับ ตอนนี้ เที่ยงครึ่งนะครับแสดงว่าตัวนี้สู้กัน เกือบสองชั่วโมงโดยประมาณนะครับน่าจะสองชั่วโมงโดยประมาณแหละ นะ เดี๋ยวจังขึ้นตัวนี้ผมจะขึ้น ต้นศาสตร์ นี่ข้างหลังนี้เลยนะครับ ติดคู่สานะครับ มันเป็นคู่สาอยู่นี่ ใส่ครับไปนี่ก็สินั่งอยู่นี่คือเก่าครับท้ายเหรียญอยู่นี่นะครับ ส่วนตัวนั้น ห้อยไว้เสาพุ่น <laughs> อู้ อ่ะเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับอาจารย์ สิมีมันอีกบ่ อยู่ <coughs> กกศาสตร์ตามว่าครับ ยก ยกกกศาสตร์ ปล่อยขึ้นกันลั่นเลยครับ มันนกหลายหลาย ต้นข้างๆกันนี่แหละครับ ผมบ่ได้ติดไว้นะครับเด้อผมชาร์จโทรศัพท์ไว้ตอนนี้ ผมย้านมันเบิดก่อนผมติด power bank ไว้ อยู่ใกล้ๆกัน ตอนนี้กลางลงครับเสียง เสียงกลางลงอยู่คนละต้น เอา เดี๋ยวเบิ่งมันเข้าต้นครับ คงสิบ่พลาดช็อตเด็ดอีก เพชรวิษณุเรียกละ โอ้ยนกตัวนี้ที่มันบินเสียงดัง จั่งใดน้อสิเก็บหน่วยใส่น้อ อยู่ในถุงแยงมันเสียงดัง อย่ามันเห็นกันก่อน เดี๋ยวนะ บ่เอาจักตัว บ่มีตัวสู้แล้วบาดนี้เบิดแล้ว แสดงว่าตัวใดนี่ถูกตัวเลยครับ เสียงกลางกุกหนึ่งใช่เลย บ่เหลือ นกเสียงตรงมื้อเช้าอีกเลย หมดแล้ว นี่เสียงเหล็ก นี่หนึ่งกุก หนึ่งกุกขวามือครับเมื่อกี้เล่นอ่างครับ เล่นอ่างแล้วครับเด้อ ได้ยินอยู่สองสามขวบอยู่หั่น นี่นี่ตัวนี้แหละครับตัวนี้เสียงกลาง ตัวนี้เล่นอ่าง ว้าว ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้สัตว์มาแต่ไกลๆพุ่นครับ <coughs> ขามมาเลย บ่เคยได้ยินเสียงนกตัวนี้เล่นเลยจักเทื่อ บ่เคยได้ยินเสียงนกตัวนี้เล่น นี่เอิ้นเอาแล้ว โอ้จำได้แล้ว ตัวที่บอกว่า อ่าสองหอยครับนี่เนี่ย กุกสองบ่เต็มอ่ะ โอ้ยตัวนี้อ่างนะครับเด้อตัวนี้เห็นแล้วได้ยินแล้ว กุกสองบ่เต็ม มาให้ในแม่ ว้าวว้าวใกล้แล้วใกล้แล้ว ตัวคู่อ่างกะลงกินหญ้าก็เงียบเลยบาดนี้ โอ้ยเห็นบินสัตว์ลงไปเดินทาง โอ้ย บ่มาเลย หมดหมานแล้วล่ะมื้อนี้หมดหมานล่ะ แต้มเดียวนี่บ่ นกหลายแห่งเสียดายครับ มันอยู่ใกล้ๆมันก็มีนะครับ อยู่ลงกินหญ้าอยู่หั้นเห็นบินมาลงกินหญ้าอยู่หั้นกับมัน แต่มันหั้นบ่สู้บ่คูหยัง โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอีกคราวครับ ต้องเคลื่อนครับ ตอนนี้ ตอนนี้บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งพอดี ขึ้นมานี่ชั่วโมงครึ่งละ นึกว่าสิได้แต่แรกพู้น สัตว์ตะไลมาแต่แรก มีนกตัวหนึ่งลงหม้องไม้สาวพอดีเลย โอ้ย ลงลานหินตรงหั้น ที่แรกมันขึ้นต้นแล้ว ขึ้นด้านล่าง เสร็จแล้วบินลงตรงไม้สาวเลย โอ้ย เอิ้นขึ้นบ่น้อ หรือสิไหวซัดขึ้นแบบเก่าบ่จัก มันดิ้นเป็นนายแต่มันเห็น มันเห็นนกป่ามันดิ้น มันคือบ่คูเอาเขาเอิ้นเอาเป็นหยัง เมื่อยแล้วบ่ สงสัยเห็นโตกันแล้วบาดนี้ เพราะเมื่อกี้มันลงซื่อไม้สาว เอิ้นขึ้นบ่น้อ ขึ้นจนได้ ขึ้นต้นจนได้ครับ นึกว่าสิบ่ขึ้น โอ้ย กดเกือบบ่ทัน ลงหาได้ล่ะ ขึ้นไปงาได้แล้วเมื่อกี้ อืม อยู่ใกล้ๆกันเลย คือบ่ขันบ่สู้บ่คูบ่หยัง เอ้าเกือบถูก สู้สู้กัน โอ้สู้กันสู สู้กันทำไม ขึ้นทางต้นแล้วสู้ยังบ่สู้อีก เอ้าแม่นหยังแนวนี้ก็มี แนวนี้ก็มีซั้นบ่ กบ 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 ตายแล้วเพชรวิษณุสู้จนท้อ ฟังเสียงแหน่ขอฟังเสียงหน่อยเร็ว เอ้าแม่นย้านเขาซั้นบ่บาด โอ๊ย บ่ได้สู้บ่ได้ลั่น แบบนี้ก็มี <laughs> โอ้ย <laughs> ผมขำ ผมนกบ่ได้สู้บ่ได้คูใส่กันเลยครับ สงสัยมันล้าล่ะพี่วิษณุ ผมนั่งอยู่นี่สามชั่วโมงแล้ว ผมนั่งอยู่แบบนี้นั่ง ผมรู้จักว่ามันมี นกไต่อยู่ด้านล่าง วนไปวนมาหมอนี่ก็เงียบ ผมไปนั่งฟังตัวพู้น คูอ่างตัวนั้น ขึ้นมาเล่นอีกเดะครับ แล้วก็ กาไล่ลงมา สับอ่างอยู่เทิงสองสามคำ ผมก็ลุ้นตัวนั้น ผมบ่ได้ลุ้นตัวนี้เดะครับ เพราะว่าแล้วบาดนกตัวนี้มันบ่เฮ็ด บาดมันเห็นตัวอยู่ในพื้น มันเฮ็ดโดนหลายมันก็ขี้คร้าน บัดห่าหมอนี่ขึ้นไปเฮ็ดท่าใด บาดสิเอา <laughs> บ่ได้เรียกบ่ได้คู <laughs> ไปเบิ่งนำกันครับ ถ้าเป็นตัวแม่ผมปล่อยเด้อครับเด้อ ถ้า ถ้าแบบว่ามี ผิดสังเกตมีหยังที่ บ่คือตัวผู้นะครับ เดี๋ยวผมคงปล่อยอะ แบบนี้ผมนับหาบ่อาจารย์ มาแบบกินอิ่ม นอนหลับ ขึ้นไปก็เหยียบให้เลยโดยที่ นกต่อ บ่ได้เอ่ยปากจักคำย้านพร้อมนะครับเบิ่งมันเป็นหยังคือย้านแต่มาเบิ่งตนเบิ่งโตมันอาจารย์ มันเป็นแนวใดก็ได้นี่ อืม มันเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ นกแถวนี่เป็นแปลกๆครับเป็นขุ่นๆเป็นบ่ ปกติน่ะมันดิ้นตะข่ายแบบ เป็นตาย้านนะที่อิหยัง จับยังปกติครับมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ่โคตรขนขูขนเหีย ถือว่าเป็นนกขุ่นเลยครับแถวนี้ เอานี่ เอานี่อาจารย์หลายท่านนะครับที่เพิ่นต่ออยู่แถวนี้ เพิ่นว่ามัน ได้แล้วมันเป็นต่อนะครับเป็นต่อ ซึ่ง มันเป็นไม้ที่บ่อหินนะครับไม้น้อง เพื่อนยังกันเลย ไม้น้องเข้มนะครับ อ่ะจัดสองแต้มเลยมันนี่ค้อนบน อาจารย์ โอ้ยหัวหลดเมื่อย โอ้ยยังไงกล่องมันคือ สูงเท่าเดี๋ยวนี้ ครับ โอ้ย เบิ่งนกกับสภาพ บ่น่าเชื่อว่าสิเป็น นกป่าครับมันมันขุ่นดีๆบ่เป็นจั่งใดก่อนเบิ่งติล่ะเบิ่งทรงเดียวกันเลย นก ติดเพนียดมันต้อง ลิ้นมุ่นนี่ปุ้ย นี่ร่นแค่นี้ บ่เหมือนไหมจริงๆที่ผมได้แต้ม แต้มที่สามอะครับ ก็เป็นโซนเดียวกันครับเป็นบ่อเดียวกันเลยอันนี้ด้านหลังมันเป็นด้านหลังของนกเข้มเขาเอิ้น ผมได้ด้านตะวันตก ก่อนนั้นผมได้ตะวันออก มาแต้มตะวันตก นี่มันนี่ทั้งทิศใต้ครับนี่เขาเอิ้นทั้งทิศใต้เนาะครับเนาะ นกขุ่นผมเนี่ยผมบอกแล้วว่าขุ่น บ่น่าเชื่อ เป็นนกป่าที่หันขุ่นมากๆนะครับ ไม้นี่มันเป็นต่อแต่ต้องเบิ่งว่ามันเป็นผู้หรือแม่ขึ้นไปแบบนี้ หรืออาจจะนก หมอนั่นเพชรวิษณุบ่บ่เอามั้งครับย้าน โอ้ตัวนี้ตะเกียบห่างครับ นั่นเป็นแม่ เป็นแม่แน่นอน อุ้ยห่างจริง คงต้องปล่อย นะครับ อู้ยแถวนี้นกสนับปีกงามเลยน้อยๆแต่หัน เบิ่งครับสนับปีก คงต้องปล่อยนะสนะ ตะเกียบห่างๆ ผมมักสนับปีกแบบนี้ครับ ถี่ๆหน่อยๆแบบนี้ แต่ เบิ่งตะเกียบแล้ว น่าจะ มีนก คู่อ่างตัวหนึ่งครับผมเสียดาย บาดได้มาขันอยู่ต้นผม ปึ๊บสัตว์อะไรเนี่ยเห็นบ่นั่นนั่น นั่น โอ้ยอาจารย์มันบ่เห็นมันหยอดอุ้ย สัตว์อะไร อุ้ยจักโมงเนาะเบิ่งเดี๋ยวนี้ เอามันเก็บขอนซะบ่ พูดคู่กากากอยู่ครับ ตอนนี้สามโมงห้าสิบสาม ผมนั่งอยู่นี่สองชั่วโมงกว่าเกือบสามชั่วโมงว่า ผมเริ่มใส่บ่ายโมงครับ ตัวนี้ผมต้องปล่อยนะครับ ตะเกียบมันห่าง มันก็บ่เล่นนำนะมันก็ผิดสังเกตอยู่ คงสิบ่เมื่อให้มันเปลืองเขาหรอก อ่ะปล่อยดีกว่าอาจารย์เนาะ มีตัวหนึ่งอยู่นี่นี่นะครับนี่ นั่นในเป๋ มันหนวกหูมันดิ่นแล้วจับเขาเป๋เลย เอาสรุปสองแต้มหน่อยเผื่อได้ โอ้ นี่ครับนี่ตัวนี้ตัวผู้แน่นอน นี่ เฮ้ยผมจะเอาอีกค้อนหนึ่ง ผมจะเมื่อคำคำโหลดมัน อีกสองชั่วโมงมันได้นะ เนี่ยสองก่อนนะครับ อ่ะโอเค อ้าว มานะครับตกลง อี พี สอง จบด้วยแต้ม แต่ต้อง ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ โอ้ยเสียดายนะครับนกตัวนี้งามมีดี ตะเกียบห่างๆครับเอาไว้ออกแม่แพ้ลูกครับ เดี๋ยวสิเป็นเน่มนำคู่อ่างนะครับเนาะ เดี๋ยวตามกันใน อี พี สามแม่ อี พี สามดีกว่านะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ กด Subscribe ผมด้วยนะครับเด้อให้ผมได้ พอได้ Subscribe มันได้หลายขึ้นแน่ คำมานกมันเริ่มอิ่มละนี่ตอนนี้ก็มีเหนียงเต็ม ถึงว่าเป็นหยังคือบ่สู้แต่หันเพชรวิษณุผมสิสู้บ่ล่ะถ้าถ้าเบิ่งเด้อ แต่หมอได้ขึ้นไปน่ะย่างใส่ย่างใส่แล้วมันหยานอ้าวปล่อย เจอกันคลิปหน้า อี พี สามครับหมายเดิมครับ ทางทิศใต้ หนองเข็ม ไป เชี่ย